สวัสดีครับไร่อรหันต์ครับสูงเนินโคราชนะครับ ก็สองอาทิตย์ที่ผ่านมาก็ป่วยนะครับ เป็นงูสวัสด์นะครับ ตอนนี้หายเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ช่วงปีใหม่นี้นะครับ ไร่อรหันต์เปิดทุกวันนะครับ อยู่สวนทุกวันนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาไร่อรหันต์เนาะโดยเฉพาะใครกลับภาคอีสานนะครับ หรือไม่ก็อีสานไปทางภาคอื่นๆที่ผ่านนครราชสีมานะครับเนาะตอนนี้กำลังกลับภูมิลำเนากันนะครับ ไปฉลองปีใหม่นะครับ สามารถตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ ไร่อรหันต์เราเปิดสวนทุกวัน ผมอยู่สวนทุกวันนะครับ อยากจะเข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือนะครับ อยากจะเข้ามาดูว่างๆกลับบ้านนานๆได้กลับที่จะเข้ามาพูดมาคุยนะครับ มาวางแผนวางกลยุทธ์นะครับ มาคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเกษตรนะครับ ก็สามารถเข้ามาได้นะครับ สามารถตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์มาได้เลยนะครับ ทางลาดยางถึงสวนมาถึงทุกคนมาง่ายมากนะครับ อย่าลืมแค่ท่านตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์นะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยปรึกษาหารือเข้ามาเยี่ยมชมได้เลยนะครับ ช่วงปีใหม่อยู่สวนทุกวันนะครับ อยู่สวนทุกวัน ก็ต้องบอกก่อนนะตอนนี้โคราชก็เหมือนกับทุกภาคหนาวนะครับกลางเช้าเช้านี่โอ้อย่างหนาวนะครับสายๆมาก็พออบอุ่นนะครับบ่ายๆมาก็ร้อนนะครับ ประมาณนี้บรรยากาศนะครับ ถ้าใครมาแต่เช้าก็เตรียมเสื้อแขนยาวมาด้วยนะครับเนาะสวนเปิดทุกวันนะครับ เข้ามาเยี่ยมชมเข้ามาปรึกษาหารือหรือจะพาองค์กรหน่วยงานของท่านนะครับ เข้ามานะครับ เพื่อที่จะอบรมนะครับ มือใหม่จะเริ่มต้นเกษตรอย่างไรดีทำเกษตรอย่างไรไม่จนหนึ่งไร่มีกินมีใช้ทั้งปี ก็สามารถติดต่อผมเข้ามาได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า นะครับ ช่วงนี้ตอนนี้เราเปิดรับนะครับออเดอร์ดูงานนะครับ ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์เป็นต้นไปแล้วนะครับ มกรานี่เปิดมาตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่ปีนี้นะครับ มกรามันจะเต็มอยู่แล้วนะครับเหลืออีกไม่กี่วันนะครับ เพราะนั้นใครสนใจที่จะพาหน่วยงานองค์กรนะครับ เข้ามาดูงานที่ไร่อรหันต์มกราเกือบจะเต็มแล้วนะครับ เกือบจะเต็มแล้ว ก็สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ โทรมาถามไถ่กันได้ว่าเหลือวันไหนมั่งที่ยังว่างอยู่นะครับ กุมภาเป็นต้นไปนะครับ ยังไม่ได้รับงานใครนะครับ กุมภามีนาเมษาพฤษภาก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ รถบัสเข้ามาถึงสวนได้นะครับ เรารับได้รอบละไม่เกินหนึ่งร้อยคนนะครับ รอบละไม่เกินหนึ่งร้อยคนเกี่ยวกับการเดินตามรอยเท้าพ่อสานต่อที่พ่อทำยึดหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ไร่อรหันต์เราอยู่สูงเนินโคราชนะครับ สามารถตั้ง จี พี เอส ไร่อรหันต์ได้เลย หรือโทรมาพูดคุยถามไถ่ถามทาง ศูนย์ แปด เจ็ด สอง สาม สอง หนึ่ง หนึ่ง สาม เก้า นะครับได้เลยเนาะก็ช่วงนี้นะครับใครผ่านไปผ่านมามิตรภาพจะปีกี่ปีกี่เดือนมิตรภาพเราก็ยังหนาแน่นเหมือนเดิมก็ยังอบอุ่นเหมือนเดิมตีรถติดยาวเหยียดมากเลยนะครับ ออกไปมิตรภาพมาเมื่อกี้นะครับ ก็ขับรถด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ไร่อรหันต์สูงเนินโคราชผ่านมาแวะได้นะครับ เจอกันครับ